ผมนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ เห็นข่าวอยู่ชิ้นหนึ่ง นะฮะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผมดู รายการใน Facebook ของคุณกิติสิงหาปัตย์ คุณกิติสิงหาปัตย์ได้รายงานข่าวว่าตำรวจปปส ก็คือปราบปรามยาเสพติดร่วมกับกองสืบนครบาล บุกเข้าไปรวบตัวคนจีน สองสามคน ที่มี ผู้แจ้งเบาะแสไปว่าเป็นกลุ่มคนที่ อันตรายมาก ทำอะไรลับๆซ่อนๆก็ปรากฏว่าไปเจอค้นพบเจอคนจีนไม่เจอยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่ไปเจอข้อมูลในโทรศัพท์ สรุปง่ายๆว่าไอ้หมอเนี่ยสามตัวเนี่ยมันมี หลักฐานในทางโทรศัพท์ว่ามันเนี่ยคือสแกมเมอร์ตัวใหญ่เลย เพราะว่ามันเนี่ยจัดการในเรื่องของ เอ่อ จัดการในเรื่องของการที่ มันสร้างเว็บพนัน มหึมามโหฬาร แล้วก็โอนเงินโอนทองฟอกเงินต่างๆที่ผมสนใจแล้วก็ทำให้ผมคิดว่าจะต้องเอาเรื่องนี้มาพูดกับท่านผู้ชมนิดหนึ่ง เพราะว่าในรายงานข่าวก็บอกว่าไอ้คนจีนพวกนี้ซึ่งเป็นจีนเทาแน่นอนหรือจีนดำไปเลย มันมีคู่มือท่านผู้ชมเชื่อไหมคู่มือว่าเวลาถูกตำรวจจับให้ตอบยังไง นะฮะ มันก็มีหมดทุกอย่างมันบอกว่ามันจะมีคนคอยแจ้งว่าตำรวจจะคอยไปค้นตามช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมงซึ่งก็แน่นอนที่สุด ไอ้คนแจ้งมาเนี่ยมันก็คือต้องเป็นสายของตำรวจหรือว่าจ่ายเงินตำรวจถึงจะรู้ว่าตำรวจจะมากี่โมงให้หลีกเลี่ยงการทำงานช่วงนั้น นอกจากนั้นแล้วมันก็มีวิธีการที่จะหลีกเลี่ยงคำถามนะฮะ ที่ผม รู้สึกว่า จะต้องเอาเรื่องนี้มาพูดกับท่านผู้ชมคือ มันบอกว่ามันมาเที่ยวเมืองไทยตามฟรีวีซ่า ในเมื่อวีเปิดวีซ่าให้มันเข้ามาได้มันก็มา แล้วพอมันครบกำหนดแล้วเนี่ยมันก็ไปขอต่อ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ต่อให้ ก็แน่นอนที่สุดมันก็จะมีเอเย่นในหน้าที่คอยรับจ้างต่อวีซ่าให้ ว่าเมื่อครบกำหนดแล้วนะฮะ มันก็บอกไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย นะฮะ ตรงนี้แหละที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่า ประเทศไทยเนี่ย ช่วงคุณเศรษฐาทวีสินขึ้นมาเนี่ย ต้องการเน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ก็คือ เปิดฟรีวีซ่า แต่การกระทำคุณเศรษฐาในยุคนั้นเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าแก้ผ้าให้เอา พอพูดต้องพูดตรงๆนะฮะไม่ต้องถลกกระโปรงและไม่ต้องถอดกระโปรง เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลย พอเข้ามาปังปั๊บพอถึงเวลาหมดก็ไปต่อให้ต่อให้ทีนี้ไอ้ ไอ้พวก ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยสถานที่จะต่ออายุวีซ่าหรือว่าวีซ่าหมดอายุแล้วต่ออายุต่อเนี่ย มันก็จะมีนายหน้าคอยวิ่งเต้น ไอ้นายหน้าก็แน่นอนที่สุดก็ยัดเงินยัดทองให้ ตำรวจนะฮะตำรวจก็ หลับหูหลับตามาถึงก็ กรอกข้อแบบฟอร์มตามที่ตำรวจต้องการก็ประทับตาปังต่อไปอีก ต่อทีก็สองอาทิตย์มั่งเดือนหนึ่งมั่งก็ว่างไปต่อไปเรื่อยๆแล้วผมเชื่อว่าพวกจีนเทาพวกนี้ กระทั่งถึง ชาวยิวที่อยู่ตามปายหรือตามที่ต่างๆเนี่ย มันก็ใช้วิธีนี้กันหมด คำถามที่ผมอยากจะตั้งคำถามถามรัฐบาล ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อผมเช็คโดยละเอียดแล้วเนี่ย ผมเห็นว่าจีนเขาให้ฟรีวีซ่านะ แต่เขาให้แค่สองอาทิตย์เอง พอจบสองอาทิตย์แล้วจบกัน แล้วเขามีเงื่อนไขต่อ หลายประเทศให้ฟรีวีซ่าแต่เขาจะมีเงื่อนไขต่อหมดเลย ผมคิดว่าถ้าเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ฟรีวีซ่าเนี่ยผมไม่ขัดข้อง แต่ผมคิดว่ากติกามันต้องชัดเจนเราต้องรู้ว่าประเภทคนที่มาเที่ยวเนี่ยคำถามมีอย่างนี้ ถ้ามาเที่ยวในสองอาทิตย์ประเทศไทยน่าจะเที่ยวพอแล้ว นะฮะ คือถ้าจะอยู่เกินกว่าสองอาทิตย์เนี่ยมันประเภทเหมือนกับมาดูลาดเราเพื่อตั้งรกรากอะไรละมันไม่ใช่มาเที่ยว ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าฟรีวีซ่าเราเนี่ยต้องระบุชัดเจนว่าไม่เกินสองอาทิตย์ ที่สำคัญต้องระบุต่อนะฮะห้ามต่ออายุ อันนี้สำคัญมาก คือพอครบสองอาทิตย์แล้วต่ออายุไม่ได้แล้ว ไม่มีสิทธิ์ต้องกลับลูกเดียว เพราะถือว่าคุณมาฟรีวีซ่าเพื่อมาท่องเที่ยว ถ้าคุณจะมาวีซ่าเพื่อเข้ามาเพื่อมาทำธุรกิจมันก็จะมีเงื่อนไขของการทำธุรกิจ ซึ่งต้องมีเงินลงทุนเท่านี้ต้องมีอันโน้นอันนี้ต้องได้ บี โอ ไอ นะฮะต้องมี คือมันยุ่งยากนิดหนึ่ง ที่ไม่ใช่ไอ้จีนเทาคนไหนหรือจีนดำคนไหนที่อยากจะเข้ามาก็เข้ามาได้ แล้วผมก็ดูว่าผมก็เชื่อพวกอิสราเอลที่อยู่อยู่กันที่ปายเอออยู่ที่พังงานเออพวกนี้ก็ใช้วิธีนี้ทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องปรับเปลี่ยนบริบทของฟรีวีซ่าเราสมัยหมดเลย เราในขณะนี้ที่เรารบกับเขมรแทบเป็นแทบตาย จนกระทั่งแม้กระทั่งในเรื่องของ กลุ่มจีนเทาเนี่ยซึ่งมีอยู่เยอะแยะไปหมดนะฮะ เรา สร้างปัญหาด้วยตัวเราเองด้วยการให้ฟรีวีซ่าแล้วให้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วในความเห็นของผมเนี่ย ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยเวลาวันหยุดเขาหยุด long long weekend ของเขาเนี่ยประเภท หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่น Golden Week ของเขาญี่ปุ่น Golden Week ของเขาปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเขาจะเริ่มประมาณปลายเมษา จนถึงประมาณวันที่ห้าพฤษภา ผมนับวันดูแล้วไม่เกินเจ็ดวันแปดวันสูงสุดสิบวัน เพราะฉะนั้นแล้วคนญี่ปุ่นก็เลยไปเที่ยวกันเยอะเลยไปเที่ยวในประเทศบ้างต่างประเทศบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถ้าตั้งต้องการมาเที่ยวจริงๆเนี่ยนะผมคิดว่าสองอาทิตย์เนี่ยพอละ นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยแอปพลิเคชันต่างๆที่จะแนะนำที่ท่องเที่ยวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากเลยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ แอปพลิเคชันมีเยอะแยะไปหมดเลย แล้วพวกคนพวกออนไลน์ไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่แนะนำประเทศเที่ยวโน่นที่เอามาเมืองไทยสิมากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะมากินผัดไทยที่นั่นนะมาพักแบบนี้นะไม่มีที่พักนี้ มีเต็มไปหมด แล้วในยุคสมัยนี้เนี่ยคนจีนเป็นคนที่ชำนาญเรื่องเทคโนโลยีมาก เขาจะมี ลักษณะของเขาอยู่เต็มที่ นะฮะ ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่เขาอยากมาเที่ยวเมืองไทยเขาก็ไปเช็คดูเข้าดาวก็โน่นนี่นั่น ผมคิดว่าตรงนี้นะหากที่เราจะต้องเข้มงวดละ เราต้องประกาศเลยว่าเรายินดีให้ประเทศต่างๆดังต่อไปนี้ไม่ต้องใช้วีซ่าเข้ามาแต่อยู่ได้ไม่เกินสองอาทิตย์ ครบสองอาทิตย์ต้องกลับต่ออายุไม่ได้ เกินไปหนึ่งวันก็ถือว่าเข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วต้อง